วิ่งหาขีดนะครับวิ่งหาขีดประธานเจอปุ๊บเคลียร์ข้างหน้าประธานไม่มีแล้วก็ขีดเลยยตวาแปลว่า
วิหารขี ทรงรู้แล้ว
ถ้าใช้ภาษาธรรมดาก็คือแปลว่ารู้แล้ว
รู้แล้ว
ต่อเลย
ซึ่
ซึ่ง
ง กถา
ความเป็นไป
ไปทั่วเป็นไป
ประวัติเหมือนประวัติภาษาไทยนะครับประวัติก็คือความเป็นไปทั่วนะประวัติ
ความเป็นไป
แห่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันนี้กถานะครับจำเอาเองนะกถาแปลว่าความจาเป็นเครื่องกล่าวอีมัง
เครื่องกล่าว นี้
ธรรมสภายัง
ใน
ใน
ธรรม ในโรง
ทับศัพท์ได้เลย
ในธรรมสภา
ในธรรมสภาไปเลย อยากให้ เปิดอิติด้วยวิภัตติที่3มีคนพูดถูกใครพูด อะไรแล้วอะไรแล้วลุกแล้วอันนี้ใช้ของวิภัตติที่3นะ ลุกแล้ว
ลูกแล้ว
คืออะไร
เปิดหน่อย
ลุกจากดิ นะ ลุกจากพุทธไสยะมา
ลุกจากพุทธ
โอเคนี่ไง
ไสย
เสด็จลุกขึ้นแล้วจากพุทธไสยานี่เนาะ แต่อันเนี้ยเราแปลทีหลังเอ๊ะเราอันนี้เขาแปลทีหลังใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยเขาใช้ จินเตตวาแต่เราจะใช้จินตเนนะอันนี้เราฝึก
ชินเต ชินตเน
เขาเรียกว่า ฝึกแบบลดผลนิดหน่อยเบาๆเบาๆได้ทั้งสองครับถ้าปทถามนะเขาบอกว่าแปลยังไงก็ได้แปลยังไงสัมพันธ์อย่างนั้น
ได้ทั้งสองใช่ไหมคะ
ได้หมดเลย แปลยังไงสัมพันธ์อย่างนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ตายตัวนี่เรากำลังใช้ความโลดโผนที่เราเพิ่งเรียนมามาลองโลดโผนเล่นๆดูอ่ะลุกแล้วจากพุทธไสยา ด้วย อะไร ด้วยอะไร
ด้วยคิด
ด้วยความคิด
ด้วยความ
ว่า
ว่า
คิดว่าดูจากเลขในจากความคิดหรือการพูดเลขในมีการพูดคุยไหมถ้ามีการพูดคุยก็ด้วยคำว่าแต่ถ้าไม่มีก็ด้วยความคิดว่า อาชะ
ในวันนี้
อือฮึ
วันนี้หรือในวัน
ในวันนี้
ในวันนี้
หาประธานเจอไหม
เพื่อ
อือฮึ
คันตุงไม่ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอันว่าอัน
อันว่าอัน ต่อจากวัตติวัต
ใครไม่รู้ว่า
วัต
ตุงตัวเนี้ยมันต้องวิภัตติที่หนึ่งในประโยคนี้ใครไม่รู้ยกมือ
ติ
ใครงง ป้าแม่ยกได้ยกได้จะรู้จะได้เก็บไว้ให้แต่ขอเก็บไว้ในใจก่อนนะ เอาคนอื่นรู้หมดเลยเหรอ ตุงวัตติเป็นวิภัตติที่
หนึ
หนึ่ง่
ง
เนื่องจากตุงคู่กับวัตติต้องเลือกวิภัตติที่หนึ่งเท่านั้นครับอันว่า
อัน
อันว่าออกมาจากไหนอันว่าออกมาจากวิภัตติที่หนึ่งอันออกมาจากไหน
หนึ่ง ตุ
ตุงครับตุงมันเองแปลว่าอันครับอันว่าอันแล้ว
ง
อันเรา
ก็ มันต้องวิภัตติที่สามมาออกกริยาข้างหน้าตุงวิภัตติที่สามมาออกกริยาข้างหน้าตุงถ้าไม่มีต้อง โยกแต่มันมีให้ก็แปลได้เลยอันว่าอันอัน
อัน
อัน
เรา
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 ไป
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 ย่อม
ย่อม
ควร
ย่อมควรดัง
ควร
ดังนี้
นี้
อยากได้คำนี้แหละดังนี้ เนี่ย เรา แปลแบบโลดโผนได้แล้วอันนี้ไม่ได้ตามหนังสือด้วยเริ่มแปลกันเองต่อเลย ไปไหนต่อ
กิริยา
ใช่ลุยเขียนภาษาไทยให้เราด้วย
นุ่งแล้ว
นุ่งแล้วทับศัพท์ไปเลย
ซึ่
ซึ่ง
ง
สุรัตตะทุปตัง ให้ทับศัพท์ไปเลยนะหรือจะบอกว่าอะไรนะไอ้ผ้าอะไรคนย้อมดีแล้วสองจำไม่ได้แล้วเพราะว่านี่ทุแปลว่าสอง <laughs> แบบถ้าไม่ได้ทับศัพท์จ้า <laughs> โอเคไหมทับศัพท์เลย นุ่งแล้วซึ่งสุรัตตะทุปตังนี่แหละไม่ผิดเลยครับเขาให้คะแนนแน่นอน 1,000,000%ต่อเลย
เป็นเรากับว่า
ไปไหนดีเมื่อกี้ว่าเป็นแล้วเป็นราวกับว่าแต่ดูซิว่าข้างในวิภัตติเท่าไหร่ในวิยะ วิภัตติที่
สอง
ในวิยะวิภัตติที่สองแสดงว่าเขาเปรียบเปยวิภัตติที่สองมันจะเป็นราวกับว่าไม่ได้ เราต้องทำกิริยาแล้วออกกรรมแล้วค่อยเอากรรมนั้นมาเปรียบเปยกับในวิยะ เห็นไหมในวิยะวิภัตติอะไรเราก็เปรียบเปยกันนั้นตามนั้นเลยโอเคปะงั้นไปที่ไหนดี พันธิตวาแปลว่า รัดแล้ว
แล้ว
ซึ่ง ประคตครับประคตเอว ราวกับ ว่า
ว่า
สายฟ้า ต่อเลย ไปต่อ เนี่ยวิ่งหาขีดแล้วก็เคลียร์ข้างหน้าขีดตลอดเลยขีดข้างหน้าขีดขีดข้างหน้าขีดเห็นไหม ห่มแล้ว
ห่มแล้ว
ซึ่ง
ผ้าจีวร
มหาปังสุกุลจีวร ของ อัน เป็นไปกับเช่นกับด้วย
เช่นกับด้วย
ผ้า
ผ้ากำพลสีแดง
ลองแปลเองรอบนึงได้ไหมหลวงพี่ไม่พูดโอเคป่ะอันไหนทับศัพท์ทับศัพท์ไปเลยหลวงพี่ไม่ว่าทุลักทุเลก็ได้โอเคป่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า สายฟ้าเขาแปลยังไงเนาะราวกับว่าสายแห่งฟ้าโอเคเห็นป่ะแปลถูกด้วย ได้ครับ ได้ครับไม่มีปัญหาคือปท12เขาไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับ คือพี่ออกได้ขนาดนี้เขาก็แทบจะบอกว่าเย่แล้วอ่ะคุณผ่านไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องอยู่กับฉันแล้ว โอเค ลุย ขอความรวดเร็ว
ครั้งนั้น
ดูนะมันยังอันนี้ประโยคง่ายๆคือประธานเคลียร์หน้าประธานกริยาเคลียร์หน้ากริยาตลอดเลย มันเป็น pattern ที่หลวงพี่บอกนี่คือ 80% ที่หลวงพี่บอกมันใช่อ่ะลุยครั้งนั้น
ครั้ง
ขอความรวดเร็ว
ครั้งนะ
อันว่า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ทรงทราบแล้วซึ่ง
ซึ่งความเป็นไปทั่ว แห่ง วาจาเป็นเครื่องกล่าว
นี้
ในธรรมสภา
แปลแบบรวดผล เด้อ อีกรอบนึง คนพูดเมื่อกี้ใครพูด ดังดังดัง ลุกขึ้นแล้วแล้วลุกผลเลย
ลุกขึ้นแล้วจากพุทธไสยาสน์
โนไม่นุ่งแล้วดิยังเคลียร์ข้างหน้าไม่จบเลย เดี๋ยวจบเลยจบเคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าเลย
ด้วยความ
ด้วย
ความคิดว่า
ในวันนี้
อันว่า
อันเราไปแล้วไปย่อมควร
ดังนี้
ต่อเลย
นุ่งแล้ว
ซึ่ง
ทับศัพท์
สุรตะทุปปัต
ตัง
รัดแล้ว
แล้วถูกแล้ว
แล้ว
ซึ่งประคต
ประคต
ถ้าสมมติว่ากายพันธะไปไม่ได้ก็ทับศัพท์ซึ่งกายพันธะไม่มีปัญหาเลยนะเอาเลย
ราวกา
กะสายฟ้า
สายฟ้า
นะราวกะถ้าไม่รู้ทับศัพท์เลยนะโอเคครับราวกะวิชุลตังได้เลยต่อเลยครับ
ห่มแล้ว
ซึ่งจี
มหา
มหาปังสุกูลจีวร
ของ
ของพระสุคต
อัน
อัน
เช่นกับด้วย
ผ้า
ผ้ากำพลสีแดง
อันเช่นกับด้วย
รู้สึกโอเคขึ้นไหมครับโอเคขึ้นเนาะ ถ้าอ่านเองอาจจะไม่ได้แบบ เร็วขนาดนี้เนาะแต่นี่แบบตัดให้หมดครับ
พี่เจ้าค่ะขออนุญาตค่ะสุรตับทุกปัด ถ้าสามว่าอะไรคะวงกลมนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
วงกลมคืออะไรครับ
ไอ้นี่คือหินนะคะ
ซึ่งครับ นุ่งแล้วซึ่ง
ซึ่ง
แต่ว่าเราก็เขียนทับศัพท์ได้เลยทุกประตังเขียนไปเลยเขาไม่ว่า
ตังไปเลย
แต่ให้ออกคำว่าซึ่งเถอะ โอเคนะ
ตังตัง
อันเนี้ยถ้าอยากรู้ไปเช็คในดิกนะมันหมายว่าอะไรผ้าอันบุคคลย้อมแล้วดีสองชั้นอะไรเนี่ยมันหัน ค่อนข้างยากนิดหน่อยเดี๋ยวก่อนนะ ผ้าชั้นสองอันบุคคลย้อมดีแล้วเนี่ยไอ้สุก